ขาวๆเข้ามาอีกแล้วนะคะกับ โตโยต้า revo 2.8 ตัว G ใครชอบเครื่อง 2.8 ห้ามพลาด คันนี้นะคะเป็น โตโยต้า revo นะคะปี 2016 2.8 ตัว G ยกสูง ตัว Smart Cab ได้สีขาวนะ FC นะ ใครอยากได้นะคะ เครื่อง 2.8 นี่ห้ามพลาดเลย เป็นเครื่องดีเซลนะคะ คันนี้ราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถเดิมๆเลย โครงสร้างเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ FC ไม่ควรพลาดเลยนะคะลดราคาตั้ง 50,000 คันนี้จากราคา 499,000 บาท เหลือ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในเนี่ยโคตรกริบเลย ภายในโคตรกริบเบาะหนัง เอาไปเลยตัวยกสูงผ่อนแค่ 8,000 บาทเท่านั้น รับประกันโครงสร้างรถไม่ชนนะคะ รับประกันโครงสร้างรถไม่ชน เอาไปใช้งานเลยนะคะ รายได้ 17,000 เช่าซื้อคนเดียวได้นะคะ FC ใครสนใจรีบโทรเข้ามานะคะ แต่ว่าสภาพรถสวยจริงนะ FC นะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปนะคะ ได้ตัว G นะคันนี้นะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ พบกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามาสาขา 2 เอารถกระบะมาให้รีวิวมารีวิวให้ชมนะคะ กับ FC คนที่ต้องการรถไว้ทำมาหากิน ชอบตัวยกสูง ชอบเครื่องจุด8ต้องคันนี้ค่ะนะคะ คันนี้ได้ปี 16 นะ FC นะ ราคา 449,000 บาทเท่านั้นผ่อน 8,000 ผ่อน 8,000 ค่ะ ฟังไม่ผิดฟรีดาวนะ อันนี้คือฟรีดาว แต่ว่าสภาพรถน่ะ ลูกค้าดูได้เลยนะ จากตัวที่จ๊ะจ๋ารีวิวให้ดู ก็คือน่าสนใจน่าใช้งาน เป็นเครื่องที่ทนประหยัดนะคะ แล้วไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจโฉมนี้ได้โฉมปี 16 กระจังหน้า 3 เส้นนะคะ ได้สีขาว โครงสร้างรถเนี่ยเดิมอยู่แล้วจ๊ะจ๋าขอแจ้งเลย รถที่เพชรยนต์ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำสภาพสวยๆเดิมๆรายละเอียดฝากระโปรงเหลี่ยมสันยังเนียนๆกริบๆอยู่เลย FC นะอ่ะจ๊ะจ๋ารีวิวรถให้ดูนะคะ จะให้ดูสภาพเดิมมันสวยยังไงรถคันนี้มันคุ้มไหม ไฟหน้ายังสวยๆใสๆอยู่เลยนะ ไฟหน้าสวยใสกริบนะคะ FC นะคันนี้ไมล์ 95,000 คันนี้ไมล์ 95,000 ค่ะนะคะแลกกับตัวรถทะเบียนสวยๆ1ทอผู้เท่าวแหวน 4933 นะตัวรถสวยน่าใช้งาน เหลี่ยมสันตัวรถคมหมดนะคะ FC นะ ไม่มีรอยแก้ไขตำหนิเลยเนี่ย ไฟตัดหมอกยังใสๆอยู่เลย ไม่เหลืองไม่ลอกไม่ดำนะคะจำนำได้อยู่ถ้าผ่อนหมดแล้วนะอ่ะมาดูในส่วนของตัวล้อได้ล้อแม็กอัลลอยนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจว่าจะได้สภาพนี้ไปเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะทำความสะอาดสปาให้อย่างดีเลยแหละเนาะได้ดิสหน้าดำหลังสกรู6รู ขอบยางคันนี้ได้ยางขอบ 17 นะ FC ยางปี 2022 อ่ะ FC ดูนะคันนี้ได้ยางปี 22 นะคะ FC นะ เบ้าโช้คก็บอกโช้คเดิมนะคะ เบ้าโช้คเดิมก็บอกโช้คเดิม มาเช็คได้เลยรถที่เพชรยนต์มาเช็คได้เลยค่ะ มาเช็คได้เลยถ้าอยากได้นะคะรีบติดต่อเข้ามา กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าเป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวมองข้าง LED โลโก้ Hilux ชัดเจน บันไดทางขึ้นไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ ที่เปิดประตูสวยๆ ใสๆนะคะ โลโก้กระจกเดิม ฟิล์มมีให้แล้วเดิมนะ ฟิล์มติดให้แล้วคือรถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถขับกลับบ้านเลย ตัวรถเดิมๆแบบนี้นะ เนี่ยพี่รถสติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะคะ FC แท็กซี่เดิม รถที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้ามาดูนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาเช็คมา test มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ เอาที่ชอบเอาที่สบายใจ ถ้าลูกค้ามั่นใจเพชรยนต์ลูกค้าก็มาจัดไฟแนนซ์ได้เลย โดยติดต่อช่องทางผ่านน้องจ๊ะจ๋าเบอร์ 063-423-5361 นะคะจ๊ะจ๋าดูแลเพชรเอง แล้วก็เอารถสวยๆมาให้ดูนะคะจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูคร่าวๆ แต่จะเน้นว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงภายนอกโดนชนมาไหมนะคะ รีวิวรถมาเป็นพันคันแล้วค่ะ FC รีวิวรถเป็นพันคันจริงๆนะคะ แล้วแต่ว่า FC จังหวะที่จะมาเห็นรถน้องจ๋ารีวิวหรือไม่นะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ แล้วคันนี้ได้ตัว G นะ FC นะ ก็ได้ Hilux เนี่ยตัว G โลโก้ของแท้ของเดิมนะคะ ไม่ได้ลอกแล้วติดใหม่ไม่ได้เอามาติดเพิ่มเองนะคะ ตัว G พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ซึ่งกล้องถอยเนี่ยจะเป็นกล้องถอย standard จากโรงงาน ดวงไฟตาที่ 3 ไม่แตกนะ FC มาดู liner กันบ้าง อ่ะ liner นะ liner ยี่ห้อแม็ก liner เลยค่ะ FC นะ สภาพ liner เป็นของแท้ติดตั้งจากโรงงาน มีที่ยึดสัมภาระนะคะ ให้ 4 จุดเหมือนเดิม ลักษณะรายละเอียดตัวรถดูได้เลยนะคะ สภาพเดิมสภาพสวย นะคะ ตัว รายละเอียดสะโพกขวานะน็อตสีแต้มม้าจากโรงงานอยู่น็อตไม่ถอดน็อตไม่แกะ ดูชัดๆเลย FC พร้อมๆกัน ถ้าใครจะเอาคันนี้ก็โทรเข้ามาค่ะ เพราะว่าราคาดีอยู่นะ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ 8,000 ราคาก็ถือว่าดีเลย ยอดจัดฟรีดาวน์ค่ะ จัดได้เต็มๆล้นๆนะคะ มาเอารถไปขับนะคะ สีนี่ก็สีเดิมนะ FC นะ สีเดิมนะ FC นะ มาดูรถตัวจริงดีกว่านะคะ ดีกว่า ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะจะจ๋ารีวิวให้ดูคร่าวๆมาดูรถตัวจริงก่อน แต่ว่ารถที่เพชรยนต์รับประกันเลยว่าคัดเกรดจริงๆนะคะเนี่ยเลขตัวถังสภาพเดิมๆเดี๋ยวเราไปดูภายในนะ อันนี้เราดูแค่ภายนอก ขนาดดูผ่านกล้องยังสวยเลย FC ถ้าดูตัวจริงนะ รับรองว่าสวยกว่า ในกล้องอีกนะคะ ระหว่างรีวิวก็จะมีลูกค้าเข้ามาดูรถไปนะคะ ก็คือ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ FC นะ มาดูแผงประตูนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาขอมาเขาอาจจะชอบภายในสีออกเทาๆนะ อันนี้เขาก็หุ้มมาจากป้ายแดง ออโต้1บาน ปุ่ม central lock ปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าใช้งานได้หมดเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยสภาพรายละเอียดตัวรถไม่ช้ำน็อตคานเสา A นะ เดิมไม่มีแกะไม่มีถอดค่ะ FC กล้องไม่โฟกัสโอเคนะคะเนี่ยพวงมาลัยโฉมนี้ก็ได้เป็น multifunction มีช่วงหนึ่งนะคะขายดีมากรุ่นนี้นะคะ ตอนนั้นลูกค้าแย่งกันมากเลย แต่ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่คันแล้วเนาะเหลือแค่คัน2คันให้เลือกนะคะ FC อ่ะตัวเบาะนะคะเนี่ยตัวเบาะสภาพเบาะเดิมๆเบาะไม่ขาดค่ะ FC ดูรถมือสองดูไม่ยากค่ะนะคะรถช้ำน้อยช้ำมากดูไม่ยากหรอกเนาะ FC เนาะมาดูรถตัวจริงมา test ขับมาสัมผัสนะคะเอารถราคาถูกๆผ่อนสบายๆไปใช้งานนะคะสภาพรถเดิมๆเนี่ยคานเสาบี นะคะตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ FC อ่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะเห็นภาพหน้าปกเห็นรายละเอียดในคลิปแล้วนะคะอยากให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือใครจะซื้อสดนะคะ FC ก็โทรติดต่อเข้ามา เนี่ยสภาพภายในใหม่มากไม่กล้าใส่รองเท้าขึ้นเลย เกียร์เนี่ยของ Toyota Revo เนี่ยใส่ง่ายนะ อ่ะไมล์แท้ ไมล์ 95,000 นะ FC นะ 95,000 96,000 อ่ะเดี๋ยว เบาะขยับเบาะสักครู่95,000 นะ ไมล์ 95,287 กิโลเมตรมาพร้อมกับพวงมาลัยสีสวยแบบนี้นะนี่ Apple CarPlay มีแล้วนะ FC นะนี่นะคะระบบโหมดควบคุมหน้าจอนะคะสภาพเดิมก็มีตัว G เนี่ยเขาจะให้ในส่วนของ จอ Navigator มาให้นะคะถ้าตัว G ถ้าเป็นตัว E ก็จะไม่มีจะมีแต่ตัว E plus แล้วก็ตัว G เลยได้ Air Auto ด้วยนะคะโฉมนี้เห็นไหมคะ ได้ Air Auto ด้วยนะคะ Air เนี่ยทนฉ่ำๆเลยนะคะเนี่ยคอนโซล Air เนี่ยยังสวยๆใหม่ๆอยู่เลย FC นะคะเนี่ยคอนโซลเกียร์ เนี่ยเข้าง่ายนะคะเกียร์โตโยต้าเนี่ยรีโวนะคะเข้าง่ายนะคะ FC นะเนี่ย เกียร์ว่างนะคะ ปึ๊บ นะคะเกียร์ ลักษณะนะคะ ก็จะเอาให้ดูเลยนะคะ FC อันนี้ดูรายละเอียดแล้วนะคะเราก็เห็นความสวยความเดิมของคอนโซลตรงกลางนะคะคือความใหม่นะคะใหม่แบบนี้นะคะ เนี่ยราคาหน้าป้าย499จริงๆนะคะจ๊ะจ๋าไม่ได้โกหกเหลือแค่ 449,000 ก็ลดไปตั้ง 50,000 เนาะลดไป 50,000 แล้วก็พอลดไปแล้วเนี่ยยอดจัดก็ได้เยอะนะคะหน้าจอเนนก็เป็นหน้าจอระบบสัมผัส FC รีบตัดสินใจนิดนึงนะคะคันนี้จ๊ะจ๋ารีวิวไว้วันที่วันไหนดีเอ่ยวันนี้จ๊ะจ๋าทำถ่ายคลิปถ่ายทำตอนเวลาวันที่25นะ จ๊ะจ๋าเอ้ยที่26ขอโทษทีจ๊ะจ๋าถ่ายทำคลิปวันที่26นะนี่สภาพ headroom สะอาดสะอ้านสวยๆเดิมๆตรงตะคงตะเข็บนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเปิดให้ดูได้อยากมาดูก็มาดูได้นะคะเพชรยนต์เขาเปิดขายมา23ปีแล้วลูกค้า เขาเปิดขายมา23ปีแล้วนะคะเรื่องรถเนี่ยเขาคัดเกรดอย่างเดียวอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวล อ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์พร้อมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลยนะเสียงปิดประตูไม่ตกนะ FC นะอ่ะ สวยนะสวยสวยคันนี้สวยมากบอกเลย นี่แหละเขาเรียกว่ารถน้องสภาพป้ายแดงนะคะหนึ่งไมล์น้อยนะคะไมล์น้อยสภาพสวยสภาพสดสภาพไม่ช้ำนะคะแล้วก็เอารถไปก็พร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์ให้เสียเวลานะคะอ่ะตอนนี้ก็เราเปิดไฟหรี่ไว้เนาะเปิดไฟหรี่ไว้เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ มาชมเครื่องยนต์นะคะ FC เครื่องยนต์เดิมนะคะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ ก็พูดแข่งทั้งเสียงเครื่องยนต์ พูดแข่งทั้งเสียงรถอยู่กลางถนนนะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋าก็รีบมารีวิวให้ FC ดูนะคะ ด้วยความตั้งใจและความ จริงใจนะคะ ให้ลูกค้าดูความสวยความเดิม ตรงนี้จะเป็นตัวน็อตยึดโคมไฟหน้านะคะ ต้องเดิมนะ FC นะ เนี่ยแผ่นรองนะคะ นี่สภาพเดิมคานเดิมคันหน้าเดิมทั้งหมดเลย นะคะ FC เนี่ยคานด้านหน้าเดิม สภาพสวย สภาพกริบ มาชมรถตัวจริงรับรองไม่ผิดหวังนะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองขอย้ำก่อนนะคะ เนี่ยสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เนี่ยให้จ๋าสตาร์ทให้ดูเลย นะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะ FC นะ ใช้งานน้อย ใช้งานน้อยค่ะ นี่นะคะท่อเก็บสายไฟ ตัว ฉนวนกันความร้อนนะคะ หรือว่าตัวเนี่ย รอยเม็ดองเม็ดอาร์สภาพสวยสภาพเดิมหมด ดูจากรถฝารถฝากระโปรงเดิมก็คือ สีฝากระโปรง สีถังเตียวถัง สีคันหน้าเดิมรถคือเดิม FC อ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ วันนี้จ้าจ๋าเอารถสวยๆมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของก็รีบโทรเข้ามานะคะ เอารถสวยๆ รถคุณภาพดีๆ ผ่อนถูกราคาถูก เอาไปใช้งานต่อยาวๆ รถมือสองนะคะ เดิมได้ มากเท่าไหร่ ดีมากเท่านั้นนะคะ FC นะ มาชมกันมา test ขับมาทดลองขับจ้าจ๋าไม่มีอะไรปิดบังลูกค้า สำหรับวันนี้ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องจ้าจ๋าด้วย ถ้าชอบคันนี้ก็รีบโทรเข้ามาจองล็อกรถจัดไฟแนนซ์รับรถขับกลับได้เลย ส่วนของแถมเดี๋ยวจ้าจ๋าคุยรายละเอียดหน้างานเลยนะคะ มาขอจ้าจ๋าโดยหน้างานเลยเดี๋ยวจ้าจ๋าคุยให้นะคะจ้าจ๋าใจดีนะคะสำหรับวันนี้จ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าเป็นรถอะไรนั้นติดตามไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ